สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ด่วนที่สุด ไม่ได้มีแค่ช่างกิต สองหนุ่มปริศนา ยอมรับแล้ว สิ่งที่ทำกับนายใหม่ ที่อู่รถ ไม่ได้มีแค่ช่างกิต ยังมีสองคน ช่วยมัดมือมัดเท้านายใหม่ จากเหตุการณ์ฆาตกรรมนายใหม่ นายธนาสัน เตอัน อายุ สามสิบสาม ปี หนุ่มโรงงาน มัดมือมัดเท้า แล้วถูกยิง นำมาทิ้งบริเวณ ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา จนนำไปสู่การจับกุม ช่างกิตบางบ่อ หรือนายกิติโชติ แพรไพมูล อายุ สามสิบเจ็ด ปี พร้อมพวกรวม ห้า คน ก่อนจะถูกคุมตัวมาฝากขังไว้ที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งญาติๆของผู้ร่วมก่อเหตุ ได้พยายามร้องขอประกันตัว ผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งสี่ออกมาสู้คดี จนมีการยื่นขอประกันตัวมาแล้วถึงสองคน จนศาลจังหวัดฉะเชิงเทราได้ให้ประกันตัวนายปานเทพ บุรีทอง หรือแท็บ อายุ ยี่สิบเก้า ปี นางสาวอภิสรา ผ่องจำปา นิว อายุ ยี่สิบสอง ปี ผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ออกมาสู้คดี โดยศาลตีวงเงินประกันตัวคนละ แปดแสน บาท โดยทั้งสองคนต้องติดกำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้าทั้งคู่ ล่าสุดเพจดาวแปดแฉกได้เผยอีกหนึ่งข้อมูลสำคัญ พร้อมกับระบุข้อความว่า ยอมเปิดปาก สองหนุ่มรับว่าใช้เชือกไนล่อน แบบแบนสีส้ม มัดมือมัดเท้านายใหม่ ที่อู่รถ ก่อนจะแยกย้าย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ